สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ข่าวภาคค่ำ CTV จันทบุรี ประจำวันพฤหัสบดีที่ 10 มีนาคม 2559 ค่ะ
เริ่มต้นกันที่ข่าวแรกนะคะ โรงพยาบาลพระปกเกล้าจันทบุรีและโรงพยาบาลสอยดาว อำเภอสอยดาว จังหวัดจันทบุรี จัดกิจกรรมวันไตโลก ประจำปี 2559 เพื่อสร้างความตระหนักเรื่องความเสี่ยงต่อการเกิดโรคไตแก่ประชาชน รวมทั้งรณรงค์ให้ประชาชนตื่นตัว และมีทัศนคติที่ดีในการช่วยเหลือผู้ป่วยด้วยการบริจาคอวัยวะค่ะ ที่ลานกิจกรรมชั้น 1 อาคารสุขภาพ โรงพยาบาลพระปกเกล้าจังหวัดจันทบุรี หน่วยโรคไต โรงพยาบาลพระปกเกล้าจังหวัดจันทบุรี ได้จัดกิจกรรมวันไตโลก ประจำปี 2559 ขึ้น โดยมีนายแพทย์พิเชียร วุฒิสถิระพินโย ผู้อำนวยการโรงพยาบาลพระปกเกล้า เป็นประธานกล่าวเปิดงาน และร่วมตัดริบบิ้น เพื่อเปิดโซนจัดกิจกรรมอย่างเป็นทางการ พร้อมเดินเยี่ยมชมนิทรรศการและให้กำลังใจกับผู้ป่วยโรคไต ที่เข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลพระปกเกล้า สำหรับการจัดกิจกรรมวันไตโลกในปีนี้นะคะ มีวัตถุประสงค์เพื่อสร้างความตระหนักเรื่องความเสี่ยงต่อการเกิดโรคไตแก่ประชาชนทั่วไป รวมทั้งรณรงค์ให้ประชาชนตื่นตัว และมีทัศนคติที่ดีในการช่วยเหลือผู้ป่วยด้วยการบริจาคอวัยวะ ในส่วนของผู้เข้าร่วมกิจกรรมประกอบไปด้วย ผู้ป่วยโรคไต พยาบาล เจ้าหน้าที่ และประชาชนทั่วไป ส่วนที่โรงพยาบาลสอยดาว อำเภอสอยดาว จังหวัดจันทบุรี ก็ได้จัดพิธีเปิดโครงการมหกรรมรณรงค์วันไตโลก อำเภอสอยดาว ปี 2559 โดยมีนายวิวัฒน์สุภาพ นายอำเภอสอยดาวเป็นประธานในพิธีเปิดงาน ซึ่งนายแพทย์ธวัชคงคาลัย ผู้อำนวยการโรงพยาบาลสอยดาว ได้กล่าวรายงานวัตถุประสงค์การจัดโครงการ ท่ามกลางผู้เข้าร่วมงานประกอบด้วย ผู้ป่วยไตวายระยะที่ 3 ผู้ป่วยเบาหวาน ความดันนักเรียนประชาชนเจ้าหน้าที่เทศบาล อบต.คณะทำงาน และเจ้าหน้าที่สาธารณสุข สำหรับสถานการณ์โรคไตในปัจจุบันกำลังเป็นปัญหาใหญ่ในระดับทั่วโลกในรอบ 10 ปีที่ผ่านมา ทำให้องค์การอนามัยโลกออกมาเตือนประเทศสมาชิก ต้องลดการบริโภคเกลือลง30%ซึ่งหมายถึงการลดการบริโภคเค็มลง จะช่วยประหยัดค่ารักษาพยาบาลให้กับภาครัฐได้ ปีละหลายหมื่นล้านบาท และยังลดจำนวนผู้เสียชีวิตจากโรคเรื้อรัง เช่น ความดัน เบาหวาน โรคไต โรคหัวใจลง ซึ่งคิดเป็นความสูญเสียทางเศรษฐกิจและสุขภาพลงได้ ทั้งนี้คนไทยมีแนวโน้มป่วยเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ สาเหตุส่วนใหญ่ที่สุด70%เกิดจากโรคเบาหวานและความดันโลหิตสูง ซึ่ง2โรคนี้มีสถิติผู้ป่วยรวมเกือบ 15 ล้านคน ผลที่ตามมาทำให้ไตเสื่อมสภาพ หากไม่ปฏิบัติตามคำแนะนำของแพทย์ค่ะ